อยู่ดีๆแต่ว่าจะตั้งชื่อร้านมาเป็นร้านกะยาส้มตำเดิมๆเป็นคนเชียงราย ทุกคนส่วนใหญ่เขาเรียกกะยานั่นแหละเดิมๆเป็นคนเชียงรายก็เข้าอิสลามเราอยู่ไปอยู่มาชีวิตมันยาวมากๆเลยก่อนหน้านี้เคยขายส้มตำอย่างเดียวที่ในตัวเมืองอำเภอสุไหงปาดีแล้วนี้เช่าบ้านเช่าที่เขาอยู่แล้วนี้ประมาณ5 ปีถึงจะได้ตัวเจ้าของที่เขาจะขายที่ต้องการขายที่เราไม่มีเงินจะซื้อไงก็เลยคิดว่ากลับมาทำที่บ้านดีกว่าแต่ก็กังวลเหมือนกันว่าจะขายได้ไหมเพราะมันเป็นไกลบ้านคนไง มันเป็นพรสวรรค์กับพรแสวงที่อะไร <laughs> ก็คือไม่ได้ตั้งใจเป็นแม่ค้าตั้งแต่แรกเพราะว่าเป็นกะทำไอ้นั่นอะธุรกิจส่วนตัวทำเต็นท์ทำจานอะไรรับจัดงานว่างั้นเหอะจะทำอะไรดีใช่ไหมก็เลยลองขายส้มตำทั้งที่เราไม่เคยทำเลยตอนแรกทำคนเดียวไม่ไหวอาทิตย์หนึ่งลูกค้าเริ่มเข้ามาแล้วก็มีลูกน้องจาก1เป็น2จาก2เป็น3พอกลับมาที่นี่บอกพื้นที่มันกว้างดูเราอยู่ที่ห่างไกล เราควรทำให้แบบครบเซตเลยคือลูกค้าหิวข้าวก็กินข้าวได้ก็ว่าลองทำดูก็เลยเปิดทำทั้งหมี่ทั้งอะไรน้ำอะไรประมาณนั้นไงคิดไปคิดมาบางทีก็ร้องไห้นะเพราะลูกน้อง3คนอ่ะคนจนๆทั้งหลายที่ก็ช่วยเหลือนั้นคือบอกเอาอย่างนี้ดีกว่าคิดไปคิดมาสุดอยู่ที่อัลลอฮ์ว่าซื้อตัวให้ละว่าจะไปได้แค่ไหนก็ซื้อตัวให้ละโกคิดแบบนั้นวันแรกขายก็ยังจำได้เลยวันแรกขายได้ 3,900 อึ้งเลยอึ้งเคยเพิ่มประมาณจาก 4,000 กว่า 5,000 5,000 เป็นหมื่นหมื่นกว่าก็มีตอนแรกซุ้มนะมี2ซุ้มก็เลยขยายก็เหมือนกับขยายเพิ่มลูกน้องจาก3คนก็เป็น7คน
รู้จักมานานมากแล้วตั้งแต่ยกขายอยู่ที่ตลาดปาดีในตลาดอีกก็หยุดขายก็มาเปิดตรงนี้ก็ตามมากินตรงนี้ต่อแต่ถ้าชอบก็จะเป็น ตำผลไม้ที่ซื้อบ่อยๆก็พวกส้มตำไข่เค็มที่อร่อย
ต้มแซ่บยอนี่ก็เครื่องยอก็ยอ มันแบบว่าข้นข้นนี่แหละถึงรสถึงขิง เออแซ่บถ้าจะสั่งแบบปลาร้าก็ที่นี่ปลาร้าเขาจะทำเองนะครับเขาใช้ปลาร้าที่สุกบรรยากาศของทางร้านก็แบบว่าสามารถนั่งกินแบบชิลๆรีแลกซ์สบายๆเพราะว่ามันจะเป็นแบบซุ้มไม้ไผ่ส่วนตัวก็ร่มรื่นดีนะครับที่นี่ก็สามารถมาร้านเดียวถือว่าจบครับเพราะว่าที่นี่ก็มีเมนูหลากหลายให้คุณเลือกไม่ว่าจะเป็นส้มตำเอ่ยก๋วยเตี๋ยวเอ่ยแล้วก็อาหารตามสั่ง
ไม่ใส่แค่ไหนเนี่ยดู คนเราก็กินรสชาติไม่เหมือนกันนะบางทีลูกค้าบอกว่าอย่าเปรี้ยวเกินไปนะอย่าเค็มเกินไปอย่าหวานเกินไปเขาก็บอกมาเหมือนกันก็ดีใจที่เขาบอกก่อนว่าเขากินประมาณนั้นรสชาติประมาณนั้นจะได้ถูกปากแกไงส่วนใหญ่เลยถ้ากุ้งก็คือกุ้งก็จะไม่เน้นของตัวเล็กอ่ะถ้าเป็นไปได้ถ้ามีทางเลือกคือเราจะซื้อตัวใหญ่ไว้ก่อนแล้วก็สดไว้ก่อนถ้าผักเหี่ยวๆนี่เขารู้ชื่อกันกะยาหมดเลยร้านที่อำเภอสุไหงปาดีมันจะมีหลักๆคือร้านผักสดคือมี2ร้านเขาจะรู้ได้เลยว่ากะจะชอบเลือกนะครับผักเหี่ยวๆอะไรก็จะบ่นให้ตลอดว่าไม่เอานะแบบนี้หน่อยไม่เอา11 โมงนะ4 โมงเช้าหรือว่า11 โมงก็คือมากินได้แล้วแต่ว่าปิดนี่โรงเรียนเบอิโซประมาณทุ่มครึ่งหรือเลทไปหน่อย2 ทุ่มก็มีแต่ว่าจะไม่เกิน2 ทุ่มที่นี่ร้านที่กายทำอยู่นี่เขาเรียกหมู่บ้านไอบาตูตำบลโตเด็งอำเภอโตเด็งอำเภอสุไหงปาดีก็นาราบ้านเรานั่นแหละ จังหวัดนารา ไม่ใส่แค่ไหนเนี่ยนี่